นี่โอ้ปลานี่ครับ ใส่สวยอยู่ โอ้หายากเด้อครับเด้อปลานี่เนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านครับสวัสดียามมื้อเช้าพี่น้องเลย โอ้อากาศบ่ดีครับอากาศแต่ว่าแนมต่อเห็นดีๆนะครับ มันบ่เหลี่ยมตาแต่ว่ามื้อนี้ที่พามานี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้มาโดนแล้วครับ ไปเนาะเดี๋ยวลงไปลุ้นน้ำกันเด้อว่าสิหมานบ่หมานครับไป อากาศบ่ดีอากาศบ่ดี ไปครับเนาะลงเมืองจากเขา อากาศบ่ดีครับอากาศบ่ดี บ่รู้ว่ามันสิมาอีกยามใดฝนนี่ ฝนลิ้นเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็เศร้าเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็เศร้าอยู่นี่แหละฝน แต่น้ำก็พอแนมเห็นอยู่เด็กแว่น เป็นหมู่เลยเด็กแว่นคักที่ดี มีแต่ตัวซ้ำสองนิ้วนี่ครับ พุ่นน่ะอยู่เลิกๆพุ่นน่ะ เด็กแว่นหลายครับ โอ้ใหญ่เลยอยู่เลิกๆพุ่น แล่นลุยรถเร็วครับจวดรถ รอติดตามนะครับเด้อสิหมานหรือบ่หมานเวลามีหน่อยครับเดี๋ยวฝนก็มาแห้งแล้วนี่จักหน่อยนี่ ฝนนำลงมาเลยเก้าโมงสิบโมงนี่ มาแล้ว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  สองตัว พาดคืออยู่เลิกคักแถวะ บ่บ่ฟู่ขึ้นมาเลยครับอยู่เลิกๆพุ่นน่ะ เห็นพ่อเงาเงาไล่ๆนี่เห็นพ่อไล่ๆนี่ปลา อยู่เลิกคักอีดี คือมันแจ้งหมดนี่หมองเฮายืนหรือจังได พูดน่ะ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  พอด เดี๋ยวเปลี่ยนหม่องใหม่ก่อนครับจะเข้ากัน มันแนมเห็นเฮาปลา มันต้องยืนอยู่หกๆจากหน่อย มันก็สิ บ่เห็นเฮานี่ครับหม่องยิ่งบักใหญ่ๆงวดก่อนหมดเลย อยู่นี่แหละ ใส่อยู่นี่เลยนี่หม่องบักใหญ่ๆนะ ดำคือลืออยู่เนาะ <laughs> ปลาไหมตัวใหญ่ครับปลาแบบนี่มองนี่แหละ เบิ่งมันดีไหมวะโอ้นั่นนั่น มาแล้วอยู่ลึกๆปุ่นนะ โอ้ยอยู่ลึกคักโพดปลาไหม กำลังที่ขึ้นมาครับมันเห็นเฮาก่อนนึงวะ เห็นเฮาก่อนแลนลึกลงไปทำ ปุ่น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  ปุ่นอยู่ทางอยู่ทางปุ่น นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว ปลาอยู่เลิกคักปลาไหมอยู่เลิกอีหลีครับ มันบ่ยอมเกินมาใกล้ๆเห็นวะ แต่ละหายไปแต่หรอพูดน่ะ ฮอด อยู่เลิกอีหลีปลา แต่ละหายหรอบ่เห็นหรอ อืมปลาเลียนดีอยู่เด้ปลา แต่บ่ฟูปลา บ่ยอมฟูเลยว่ะ หายแล้วครับ มิดจัดเลย ไปไปไหนวะ เร็วแต่ รีบเลยวะนี่แม่ เดี๋ยวเปลี่ยนหมองจะเข้ากัน <laughs> เปลี่ยนหมองไปเรื่อยๆ <coughs> อากาศบ่ค่อยดียังวะครับ คันมีแดดพอพุ่มพูนี่ไข่เลยครับฟ้าครึมๆบางทีแดดออกนิดเดียวนี่ แจ่มเลย ได้การเลย ปลาตัวนี้หายไปไหนแล้ว ตัวบักใหญ่ปะ เกือบโลอยู่เด้แนมเบิ่งอยู่น้ำในน้ำดอกวะ แนมมามันสวบอยู่ทางนี้แหละครับปลา สวบจวบเลยอยู่ทางนี้ แต่เฮาย่างมามันสิเป็นจั่งใดมันสิฟูขึ้นมาบ่ มันได้ยินเสียงเขามันฟูอ้ามเลยเด้ครับปลาเนี่ย มันฟูขึ้นมาเบิ่ง ถ้ามันอยู่แถวนี้เด้ เนี่ยบอมหลุดอยู่ฝั่งนี่ ปลาเหี้ยงวะ โอ้ปลากาโอ้ยปลาตะเพียน ปลาตะเพียนหรือปลาเหี้ยงวะ ไปแล้วโอ้ปลาตะเพียน คุณเลียนเข้าไปทางไหนมัน ตัวใหญ่อยู่เด้ตัวซ้ำฝ่ามือเนี่ย คือบ่ฟูว่าปลาไหม เงียบเลยว่ะ โอ้มิดคักโพด แวบ มาดีๆเขาแวบมาดีๆเขา แวบมาดีๆเขา แวบ โอ้ยเร็วคักปลาก็ได้ นี่แต่รุ่นนี้แหละครับปลา เออ เออ แวบ ขึ้นมาเบิ่งเอา นี่ใส่นี่ ใส่ หกขีดครับหกเจ็ดขีดปลานี่เด้อ ใส่สวยอยู่ ปลาในใหญ่คือไดบ่ครับ เข้าปลาบ่ เอาขึ้นได้ครับบ่ ปลาในครับปลาใน ปลาในใหญ่ล่ะโอ้ยหลุดเด้ โอ้บ่หลุดนี่นี่ขึ้นมาแล้ว นี่มันปลา โอ้ยพันแต่ปลานี่ นี่โอ้ปลานี่ครับ ปลา เนื้อดีนะครับเด้อปลานี่ นี่ครับ มันโมมีเกล็ดครับปลานี่มันโมมีเกล็ดเดี๋ยวที่ให้เบิ่ง เลียนไก่มาปุ๊บเลยฮอตสตาร์ทกล้องบ่ทันว่ะ มันโมมีเกล็ดครับปลานี่เนื้อดี เนื้อนี่โอ้ยสี แดงอ่องต้องเลยเด้ปลานี่ครับ เดี๋ยวเด้อให้เบิ่ง นี่ เห็นบ่มันโมมีเกล็ดครับ นี่เด้ มันไม่มีเกล็ดเด้อเด้ โตคือปลาในน่ะแต่มันบ่มีเกล็ดปลานี่ ก้างน้อยบ่มีครับปลานี่ก้างน้อยๆที่แทรกๆอยู่น้ำเนื้อมันบ่บ่มีคือยังปลาในเด้ ปลานี่ตัวใหญ่เติบอยู่ครับใส่โลเด้ โอ้หายากเด้อครับเด้อปลานี่เด้ เนี่ยมันบ่มีเกล็ดเด้ เนื้อดีเนื้อดีโอ้ย ในการเลยลาบเบิดเท่านั้นเด้อครับเด้อนี่ แดนวึบมาหยุดปั๊บหลุด ใส่จึ๊บหลุด เตรียมสองมาแล้ว ใส่ถุงก่อน เนื้อดีปลาเนื้อดี หายากนานๆจะเจอที ใส่งามอยู่นะ นี่ครับ เอาคือเต้นดีแท้ โอ้ยอยู่ซื้อก็ได้เด้อ เด้ เนื้อดีปลานี่ เนื้อดีเนื้อดี เตรียมสองมาแล้วใส่ถุงปั๊บหลดลงน้ำแข็งทันที โอ้ปากกาก็มีแต่ตัวใหญ่เด้อครับเด้อปากกา ต้องเอาเบ็ดมาสิดเอาปากกา โอ้ยไม้มึงนี่แตกแล้วไม้ น้ำคุณนี่เลยว่ะ เดี๋ยวหาหมองไม่ยืนกัน หมอเด้ครับหมองนี่ มันติเป็นซองหญ้าอยู่นี่ที่แหลกปลามันติมาซอยอยู่นี่มันติมาแนม เห็ดแลนมามันก็หยุดแลนมันก็หยุดอยู่นี่แหละปลา ฝนสิมาแล้วครับทางผู้ข่าวจากภาคมาแล้วฝน ฝนจากน้อยก็ตกแล้วนี่ ฝน ฝนมากที่ได้เข้าบ้านนั่นแหละพี่น้องเลย แต่เด็กแว่นครับนี่ร้อยแตกเข้าเซลอยู่เด็กแว่น ตัวใหญ่หายเลยตัวใหญ่หายไปใส่เบิดผู้ป่า พุ่นน่ะ เบิ่งถึงปากกาครับอยู่อยู่เลิกๆพุ่นน่ะ ปากกาเอาเบ็ดมาย้อนเอาเลยปากกา หรือย่างเลาะอีกจะเข้าครับ นี่แหละกลับไปกลับมาอยู่นี่แหละเดี๋ยวฝนที่มาก่อน โอ้เงียบพี่น้องเอ้ย ฟ้าก็ขึ้นมาขึ้นมาแล้วครับฟ้าก็ได้ มันไปใส่เบิดวะ คือมืดแต่ปลา ปลาไปใส่เบิดผู้ปลาก็ได้ ปูนตัวหนึ่ง อยู่เลิกๆปุ่นนะ เดี๋ยวหามึงยืนจอบ งามๆกันครับ หามึงยืนจอบงามๆจะเข้ากัน นี่นี่นี่ โอ้ยอยู่เลิกพวดพี่น้องเอ้ยอยู่เลิกคักปลากระไดอยู่พื้นดินหมดเนาะ น้ำเพียงหนาเอิกนี่แม่น้ำเฮ็ดจุโลอยู่ว่าเนื้อสองตัว ตัวหนึ่งตัวน้อยๆตัวหนึ่งใหญ่เติบตัวที่ยิ่งใหญ่เติบครับ นี่มาอยู่บ่ ตัวที่ยิ่งใหญ่เติบอยู่ นี่ครับมันอยู่ซอกนี่เมื่อกี้นี่ ฝนลงมิดเหรอพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย ว่าได้เรื่องเลยครับมือนี่แต่กับพ่อแล้วแรงอยู่ครับเดี๋ยวพาเบิ่งผลงานด้วยครับเรื่องที่เขาบ้านแล้ว ผลมาแล้วครับ นี่อยู่ใน ไอ้ <coughs> ถุงนี่แหละ ได้ปลาเบ็ด ใหญ่ตัวหนึ่งครับนั่นแล้วก็ปลา ไอ้ ในหนัง แล้วก็เด็กแว่นตัวหนึ่งครับนั่นเห็นแต่ข้างนั่น นี่แหละ พอแล้วแรงพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ได้เรื่องเนี่ยแห้งแล้วครับแห้งแล้ว ฝนยาวเลยได้ป่ะนี่ วันหยุดยางดีฝนตก เอาสีลาเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ไปเจอกันคลิปหน้าครับมัน อากาศบ่ดีนี่แหละเป็นจังซี่ล่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ